คือเมื่อก่อนปฏิบัติไม่ถูกต้องเราก็จะถูกกิเลสหลอกว่าเราจะอยากนั่นอยากนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมคืออะไรเราจะเห็นสัจธรรมความเป็นจริงสัจธรรมความเป็นจริงที่เราจะเห็นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นคืออะไรคืออนิจจังทุกขังอนัตตาในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงทนเที่ยงแท้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
เป็นลักษณะของไตรลักษณ์
ใช่เป็นไตรลักษณ์
เป็นลักษณะสามอย่างซึ่งเกิดขึ้นกับทุกสิ่ง
ใช่ค่ะ
มันเห็นจากการปฏิบัติธรรมนี้
เห็นจากการปฏิบัติธรรมแม้แต่ลมหายใจของเราค่ะพอกิ๊กไปนั่งเฝ้าดูนะคะพี่ต่อยเราก็เห็นเลยว่ามันเข้าออกไม่เหมือนกันสักครั้งเลย แม้แต่ครั้งเดียวมันก็ไม่เหมือนอ่ะ
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยงแล้วเราก็บังคับบัญชาอะไรเราไม่มันไม่ได้จริงๆและคำว่าทุกข์คืออะไรทุกขังก็คือสิ่งที่มันทนอยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจของเราและทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้มีอะไรไหมที่ไม่อยู่ในสภาวะของความเป็นทุกข์
อันนี้ดีมาก มันมี เราต้องพยายามเถียงนะผมว่านะ
เถียงอะ
ต้องพยายามเถียงกับไอ้ตรงนี้ก่อนว่าไม่จริงอ่ะมันต้องมีนิจจังบ้างนะมันต้องมีอะไรที่เที่ยงบ้างนะแล้วเราก็พยายามเถียงเข้าไปเถียงเข้าไปเถียงเข้าไปแล้วเราจะพบความจริงว่าเถียงจนตายก็
ไม่ชนะจริงๆใช่ค่ะ
ไม่ชนะ คุณเห็นตรงนี้ ทุกอย่างไม่เที่ยง
ทุกอย่างไม่เที่ยง
บังคับไม่ได้
บังคับบัญชาไม่ได้แล้วก็มันไม่มีตัวเราไม่มีของเรามันไม่มีตัวกูของกูค่ะทุกวันนี้เราเป็นทุกข์เพราะเรามีกูทั้งนั้นใช่ไหมคะเนี่ยร่างกายนี้เป็นของของฉันรถของฉันบ้านของฉันพ่อแม่พี่น้องของฉันอะไรอะไรก็ของฉันแต่สุดท้ายจริงๆมันเป็นของเราจริงหรือเปล่าคะในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นของของเราอย่างแท้จริงเราแค่ยืมเข้ามาใช้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง